บรูโน่ เฟร์นันด์เผยสูตรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องทำยังไงเพื่อคว้าแชมป์ลีกในฤดูกาลหน้า บรูโน่ เฟร์นันด์มิดฟิลด์ขั้นเทพของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดเผยแล้วว่าหากทัพปีศาจแดงอยากคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกมาครองได้ในฤดูกาลหน้าจะต้องคว้าชัยชนะให้ได้มากกว่าเดิมเท่านั้น หากทีมเราอยากคว้าแชมป์ลีกให้ได้อย่างจริงจังในฤดูกาลหน้าแล้วล่ะก็จะต้องคว้าชัยชนะให้ได้มากกว่านี้ คุณไม่จำเป็นจะต้องควานหาทางลัดอื่นๆเลยเพื่อก้าวสู่ความสำเร็จ ด้วยความที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษแตกต่างจากลีกอื่นๆอย่างชัดเจน ฉะนั้นนี่คืองานยากสุดๆสำหรับเราเช่นกัน ทุกทีมมีโอกาสคว้าชัยชนะได้พอๆกันทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นทีมเล็กทีมใหญ่ ที่มีตกชั้นหรือกลุ่มลุ้นแชมป์ แม้ก่อนเกมจะมีการวิเคราะห์ตัวเต็ง แต่พอลงแข่งไปแล้วมันกลายเป็น ห้าสิบ ห้าสิบ หลายคนชมว่าฤดูกาลนี้แมนยูไนเต็ดระเบิดฟอร์มได้น่าประทับใจมากพอแล้ว แต่ผมยืนยันเลยว่ามันต้องดีกว่านี้ ห้ามทำแต้มหล่นโดยไม่จำเป็น โดยเฉพาะเกมในบ้าน ส่วนตัวผมโอเคกับการยึดอันดับสองของตารางได้จนถึงช่วงโค้งสุดท้าย เพราะหากย้อนกลับไปต้นซีซั่น ไม่มีใครเชื่อหรอกว่าเราจะมาอยู่จุดนี้ได้จริงๆ เราออกสตาร์ทกันแย่มาก พวกเขาเอาแต่พูดกันว่าแมนยูจะหลุดท็อปโฟร์จะไม่มีลุ้นอะไรตั้งแต่กลางฤดูกาล แต่เสียงวิจารณ์เหล่านั้นก็ไม่ทำให้ผมและเพื่อนๆเสียกำลังใจ และเมื่อเก็บผลการแข่งขันได้ตามเป้าเรื่อยๆ ความมั่นใจก็สูงขึ้น ฉะนั้นเราจะแกร่งขึ้นกว่านี้ได้อย่างแน่นอน แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจับชาลีซาเวจกองกลางดาวรุ่งวัย สิบเจ็ด ปี เซ็นสัญญาอาชีพฉบับแรกตามรอยคุณพ่อร็อบบี้ซาเวจอดีตมิดฟิลด์ทีมชาติเวลส์ตามรายงานจากเดอะมิเรอร์ ฤดูกาลนี้ชาลีถูกดันขึ้นมาเล่นในทีมชุดอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี โดยจะมีเส้นทางที่เดินตามรอยของคุณพ่อ และมีโอกาสมากแค่ไหน ที่อนาคตจะได้เลื่อนชั้นมาเล่นให้กับทีมชุดใหญ่ของปีศาจแดงไปดูกันครับ ลูกชายของร็อบบี้ซาเวจ ชาลีเป็นลูกชายของร็อบบี้ซาเวจอดีตกองกลางทีมชาติเวลส์ซึ่งเคยค้าแข้งอยู่กับหลายสโมสรอาทิเช่นเลสเตอร์ซิตี้ เบอร์มิงแฮมซิตี้ แบล็กเบิร์นโรเวอร์ และดาร์บี้เคาน์ตี้เป็นต้น ร็อบบี้วัย สี่สิบหก ปี เคยเป็นเด็กในอะคาเดมี่ของแมนยูไนเต็ดมาก่อนเช่นกัน หลังจากอยู่กับสโมสรมาปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด และอยู่กับทีมจนถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ แต่ไม่สามารถแจ้งเกิดได้ จนต้องย้ายไปอยู่กับครูอเล็กซานเดอร์ ร็อบบี้เป็นเด็กแมนยูไนเต็ดชุด Class of เก้าสิบสอง ที่มีเพื่อนร่วมรุ่นอย่างเดวิดเบคแฮม ไรอันกิก พอลสโค และแกรี่เนวิล โดยตอนนี้เจ้าตัวมาทำหน้าที่เป็นนักวิเคราะห์เกมให้กับสถานีโทรทัศน์ บี ที Sport สไตล์การเล่นถอดแบบคุณพ่อ ชาลีเล่นในตำแหน่งกองกลางเหมือนกับพ่อ และสามารถถอยลงไปเล่นเป็นแบ็กซ้าย แถมสไตล์การเล่นยังคล้ายกันอีก ชื่นชอบการเข้าสกัดบอล และมีพลังที่สามารถวิ่งพล่านได้ทั่วสนาม เจ้าหนูวัย สิบเจ็ด ปี เป็นมิดฟิลด์ประเภท box to box สามารถลงมาช่วยแนวรับตัดเกมได้ดี และยังผ่านบอลรวมสร้างโอกาสให้กับเพื่อนได้ดีอีกด้วยเมื่อเติมเกมรุก ชาลีลงเล่นให้กับทัพปีศาจแดง ยู สิบแปด ในฤดูกาลนี้ไปแล้ว สิบเจ็ด เกม ทำไป สอง ประตูกับอีก ห้า แอสซิสต์ ผลงานกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ไอ้หนูชาลีเข้ามาเป็นเด็กทุนแมนยูไนเต็ดและได้ร่วมทีมไปเล่นทัวร์นาเมนต์ที่ฮ่องกงเมื่อปี สองพันสิบแปด แถมยังคว้าแชมป์และได้ลงสนามทุกนัดอีกด้วย ปีศาจแดงเอาชนะฮ่องกงอะคาเดมี่ หกหนึ่ง ก่อนชนะฮ่องกงออลสตาร์ในรอบตัดเชือก และถล่มกวางตุ้งชุด ยู สิบเจ็ด ปีขาดลอย สามศูนย์ ในนัดชิง เกิดที่เมืองเลสเตอร์ แต่เลือกเล่นให้กับทีมชาติเวลส์ ชาลีเกิดที่เมืองเลสเตอร์ประเทศอังกฤษเมื่อปี สองพันสาม หลังจากคุณพ่ออำลาเดอะฟ็อกไปเล่นให้กับเบอร์มิงแฮมแค่ปีเดียวเท่านั้น อย่างไรก็ตามชาลี เลือกเล่นให้กับทีมชาติเวลส์ตามรอยคุณพ่อ โดยติดทัพมังกรแดงรุ่นอายุต่ำกว่า สิบเจ็ด ปีครั้งแรกในเดือนกันยาปี สองพันสิบเก้า ก่อนล่าสุดจะถูกเรียกมาติดทีมชุด ยู สิบแปด แล้ว วิเคราะห์บอลยูโรปาลีกรอบ แปด ทีมสุดท้าย กรานาดาทีมอันดับ เก้า จากศึกลาลิก้าปะทะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมอันดับ สอง จากศึกพรีเมียร์ลีก ณ สนามนูเอโบลอสกาเมเนส เวลา ยี่สิบนาฬิกา แมนยูไนเต็ดต่อ ศูนย์จุดเจ็ดห้า กรานาดามีสภาพทีมที่มีปัญหาเยอะที่สำคัญ ลุยโซเรส มิดฟิลด์ตัวรุกโคลัมเบีย แค่รายเดียวเท่านั้นที่ยังบาดเจ็บ ที่เหลือไม่มีผลอะไร การจัดทัพจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง แต่จะมีการปรับยืนตำแหน่ง อย่างเกลเอเรราจะถอยไปประจำการกลางรับร่วมกับมักซิมโกนาลอง เปิดพื้นที่เพลย์เมเกอร์ให้กับคอเก้โมริน่าเข้ามาเดินเกม ริมเส้นทั้งสองฝั่งยังเป็นเคนเนดีกับอันโตนิโอปูเอตัส เช่นเดียวกับหน้าเป้าโรเบโตโซราโดยังเป็นตัวเลือกแรก ส่วนโอเลกุน่าโซชาของแมนยูไม่มีแน่ๆแล้วก็คือเอริกไบยี่เซนเตอร์แบ็กที่ติดโควิด ขณะที่อองโตนี่มาซิยาวเจ็บเข่าระหว่างการรับใช้ทีมชาติ ส่วนอเล็กเซเรสแบ็กซ้ายหายป่วยกลับมาซ้อมได้แล้ว เช่นเดียวกับมาคารัสฟอร์ดและควนมาต้าก็มีภาพกลับมาซ้อมอีกครั้ง หลังสูญเสียคุณแม่ไปเมื่อปลายเดือนที่ผ่านมา กรานาดาอาการไม่ดีแพ้มาสามนัดติดต่อกันแล้ว เกมรับตอนนี้กำลังมีปัญหาเสียประตูง่าย เกมเย่าที่เคยทำได้ดี แต่ล่าสุดก็แพ้ซะแล้ว แม้รายการนี้พวกเขาจะเคยชนะนาโปลีมาแล้วแต่ในเกมนี้มันแตกต่างออกไป แมนยูแข็งแกร่งมากและฟอร์มกำลังดี สภาพทีมอาจมีปัญหา แต่ด้วยขนาดทีมแทบไม่กระทบอะไร เกมนี้มั่นใจโซชา เน้นเก็บชัยชนะแน่นอน วางผีแดงบุกมาตบเกมนัดนี้จะดีกว่า ผลที่คาดแมนยูไนเต็ดชนะ หนึ่ง หรือ สอง ประตูต่อศูนย์ โอเลกุน่าโซชานายใหญ่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกล่าวว่าเขาจะไม่เสี่ยงที่จะส่งมาคาร์ แรชฟอร์ดกองหน้าคนเก่งลงสนามในเกมพบกับกรานาดาในศึกยูโรปาลีกคืนวันพฤหัสนี้ ดาวยิงวัย ยี่สิบสาม ปีได้รับบาดเจ็บตั้งแต่ก่อนจะมีชื่อติดทีมชาติอังกฤษเมื่อปลายเดือนที่ผ่านมาทำให้เขาจะเป็นหนึ่งในขุนพลสิงโตคำรามของเกเรตเซาเกตแต่ไม่ได้ลงสนามให้กับทีมแม้แต่เกมเดียวอย่างไรก็ตามเจ้าตัวเพิ่งกลับมาลงเล่นในศึกพรีเมียร์ลีกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาแต่ก็ต้องถูกเปลี่ยนตัวออกเนื่องจากมีอาการบาดเจ็บอีกครั้ง โซชาให้สัมภาษณ์ในการแถลงข่าวเตรียมความพร้อมก่อนเกมที่จะออกไปเยือนกรานาดาว่าเขาจะไม่เสี่ยงส่งแรชฟอร์ดลงสนามเนื่องจากเห็นว่านักเตะยังไม่ฟิตและอาจมีอาการบาดเจ็บเพิ่มเติมได้ ผมจะไม่เสี่ยงส่งผู้เล่นลงสนามเมื่อรู้ว่ามันเป็นเรื่องที่เสี่ยงมันมีความเสี่ยงเสมอเมื่อคุณก้าวขาลงไปแต่ถ้าทีมแพทย์บอกว่ามันเป็นการเสี่ยงผมก็จะไม่เลือกเขาลงเล่น ตอนนี้มาคัสลงฝึกซ้อมกับทีมได้แล้วและเมื่อเช้านี้ต้องรอดูกันว่าเขาจะเป็นเช่นไร หลังของเขาได้รับการรักษามาแต่มันก็เป็นเรื่องยากเขาอยากลงเล่นและพร้อมทุ่มเททุกอย่างเพื่อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เราจะรับฟังสิ่งที่เขาบอกเหมือนกับเกมวันเสาร์ที่ผ่านมาตอนที่เขาเดินออกจากสนามและบอกว่ามีอาการบาดเจ็บ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรดังแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษใส่ชื่อแอนโทนี เอลังยาปีกดาวรุ่งสวีดเป็นหนึ่งในขุนพลชุดสู้ศึกยูโรปาลีกรอบก่อนรองชนะเลิศนัดที่จะออกไปเยือนกรานาดาในวันพฤหัสที่ แปด เมษายนนี้ แม้ว่าเส้นตายของการลงทะเบียนในกลุ่มของทั่วยุโรปจะผ่านพ้นไปแล้วแต่ทุกทีมยังสามารถใส่ชื่อนักเตะในลิสต์ B ซึ่งเป็นลิสต์สำหรับแข่งจากอะคาเดมี่ท้องถิ่นของทีมได้อยู่ ล่าสุดแมนยูไนเต็ดตัดสินใจใส่ชื่อเอรังยาให้อยู่ในลิสต์ดังกล่าวแถมแข้งวัย สิบแปด ปีก็ได้ซ้อมกับทีมชุดใหญ่ปีศาจแดงไปเมื่อวันอังคารที่ หก เมษายนที่ผ่านมาแล้วด้วย ทางนี้อีรังยาทำผลงานได้อย่างโดดเด่นกับชุดเยาวชนแมนยูไนเต็ดมาพักหนึ่งแล้วโดยซีซั่นก่อนเขาทำไปเจ็ดประตูกับสามแอสซิสต์จากการลงเล่นให้กับทีมรุ่นอายุ สิบแปด ปี จนทำให้ได้รับรางวัลดาวรุ่งยอดเยี่ยมของสโมสรหรือจิมมี่เมอร์ฟี่ Young Player of the Year ขณะที่ฤดูกาลนี้ก็ทำได้ แปด ประตูกับ สาม แอสซิสต์จากการลงสนาม สิบหก นัดในทุกรายการ อันที่จริงแล้วอีรังยาเพิ่งหายจากอาการบาดเจ็บตรงกระดูกไหปลาร้ามาหมาดๆและเมื่อช่วงเดือนมีนาคมที่ผ่านมาเขาก็ต่อสัญญาระยะยาวกับทีมอีกด้วยขณะที่ตอนก่อนเริ่มฤดูกาลนี้เขาได้มีส่วนร่วมกับเกมอุ่นเครื่องที่แมนยูไนเต็ดเจอกับแอสตันวิลล่าเหมือนกันโดยที่ผ่านมาโอเลกุน่าโซชาผู้จัดการทีมให้โอกาสแข้งดาวรุ่งได้มีส่วนร่วมกับทั่วยุโรปในระดับหนึ่งอย่างเช่นการให้อามัดดิเยโรกับชอล่าชิโรดิเท่ได้ลงเล่นในเกมยูโรปาลีกเป็นต้น ดิมิทา เบอร์บาตอฟอดีตกองหน้าของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยอมรับตรงๆว่าอยากให้เซอร์คิโอ อาเกโรสไตรเกอร์ระดับตำนานของแมนเชสเตอร์ซิตี้ย้ายข้ามฟากมาค้าแข้งในทัพปีศาจแดงมากที่สุด สิ่งที่น่าติดตามมากที่สุดเรื่องหนึ่งของวงการลูกหนังอังกฤษก็คืออาเกโรจะเซ็นสัญญากับทีมไหนหลังจบฤดูกาลนี้ ซึ่งยอมรับ ว่าผมอยากให้เป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเหลือเกิน ด้วยบุคลิกอันน่าทึ่งนิสัยใจคอกับผลงานที่ฝากเอาไว้กับแมนซิตี้ตลอดสิบปีผมกล้าพูดเลยว่าไม่มีคอบอลคนไหนเกลียดอาเกโรได้หรอกแม้จะเป็นแฟนบอลของทีมคู่อริ อย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ตาม